ไม่ต้องไปปลูกต้นไม้อื่นมันรดน้ำไม่มีเวลาไปรดน้ำนะครับผมก็เคยเป็นครูมาก่อนนะครับ เอาชีวิตเด็กนักเรียนให้รอดนะครับ ผมเห็นไปทำแล้วเหมือนเอาท่อสี่เหลี่ยมที่วางให้น้ำลอดใต้ท่อแล้วดินไปถมบนหน่อยนึง แม่ไอ้ห่าแม่งก็ทำกันหยาบจริงๆนะครับแต่ก็ยังดีกว่าไม่มีอะไรเลยแต่เอาไปตั้งอย่างนั้นน่ะ เอาไปตั้งอย่างนั้นน่ะไม่อยากจะบอกแล้วว่าเฮียเอา แท่งปูนไปตั้งแล้วเอาดินกลบหน่อยแดกงบประมาณไปหรือเปล่าก็ไม่รู้ นะครับไม่ได้ขุดให้เป็นหลุมหลบภัยดีๆเลยจริงๆเลยกูก็ปวดหัวนะครับ ตำรวจก็ไปแนะนำเขาหน่อย ทหารก็ไปแนะนำเขาหน่อยว่าขุดหลุมหลบภัยมันต้องทำยังไงนะครับ อันนั้นแม่นเหมือนกับ เอาเด็กไปกองในท่อมันจะ บังได้สองทิศ ทิศเหนือทิศใต้ ด้านซ้ายด้านขวาแม่น สะเก็ดมาก็อัดเข้าไปเต็มๆเลย จีนประกาศเลิกซ้อมรบกับกัมพูชาใช่ไหมจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ผมไม่ได้ดูข่าวนะครับ ข่าวจีนประกาศยกเลิกซ้อมรบกับกัมพูชาแล้ว โอ้ถ้าจริงมึงขี้แตกใหญ่เลยไอ้เหี้ยเหม็น นะครับฮุนเซนมึงขี้แตกเลยนะครับ จีนเขาเป็นพี่ใหญ่ ผมเวลาไปเจรจาผมไปบินไปคุยกับกระทรวงความมั่นคงของประเทศจีนเนี่ย เขาให้เกียรติประเทศไทยนะครับ ผมไปกับท่านพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายา นะครับไป 2-3 ครั้งนะน่าจะประมาณ3 ครั้งนะครับ เขาให้เกียรติประเทศไทยนะครับเราเนี่ยต้องพึ่งจีน จีนถือเป็นพี่ใหญ่ประชากรเราเนี่ย เกือบ 50-60% แล้วมีเชื้อสายจีนนะครับ จีนเป็นพี่ใหญ่ในการทำสงครามกับยาเสพติดนะครับ ถ้าจีนประกาศซ้อมรบกับกัมพูชาเนี่ยนะ โอ้โคตรสะใจเลยนะครับ มันเปรียบเทียบเหมือนกับหมาผูกโซ่ เวลาเจ้าของผูกโซ่หน่อยคิดว่าจีนถือหางแห้งแห้งจะไปกัดคนนั้นคนนี้นะ พอเขาปล่อยโซ่เข้ามาแล้วแม่นไปไม่เป็นนะครับ ไปไม่เป็นนะครับ เอาเถอะภาวนาขอให้มันเสียงปืนแตกนะครับกองทัพอากาศจะได้ โชว์ศักยภาพให้เต็มที่นะครับ ไอ้ระเบิดที่มันจะครบที่จะปลด ต้องปลดชนวนและทำลายทิ้งนะเอาไปทิ้งที่ กัมพูชาให้หมดเลยนะครับ ท่านพลเอกเตียบัน ผมก็เคารพนับถือท่าน นะครับผมเคารพนับถือท่านนะครับท่านพลเอกเตียบันนะครับ สถานการณ์อย่างนี้ท่านก็แจ้งป่วยก่อนก็ได้